แย่ค่ะ คือว่าช่วงนี้เมื่อก่อนหรือว่าค่าแรงมันน้อยแต่ยังยังมีโอทีบางอาทิตย์ได้ทำทุกอาทิตย์อาทิตย์แบบเดือนเดือนนึงเนี่ยเราทำทุกอาทิตย์อาทิตย์เราก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้น แต่เดี๋ยวนี้แทบจะไม่มีเลย เดือนนึงยังอาทิตย์นึงยังแทบจะยากที่เราจะต้องทำ
นี่คือเสียงสะท้อนของผู้ใช้แรงงานอย่างเยาวรี หรือน้อยพนักงานในโรงงานพลาสติกขนาดเล็ก ที่กำลังได้รับผลกระทบอย่างหนัก หลังถูกจำกัดชั่วโมงในการทำงาน เนื่องจากยอดการสั่งซื้อสินค้าลดลง ทำให้รายได้หายไปเกือบ สามร้อย บาทต่อวัน
การพิมพ์ลายนะคะก็เป็นอีกหนึ่งงานที่พี่น้อยต้องรับผิดชอบจากแต่เดิมที่เคยทำงานเพียงวันละ แปด ชั่วโมง แต่ตอนนี้ต้องเพิ่มเป็นวันละ สิบสอง ชั่วโมง หลังจากโรงงานมีการปรับลดจำนวนพนักงานลง ซึ่งการทำเช่นนี้นะคะ ก็เป็นการปรับตัวระหว่างเจ้าของโรงงานกับลูกจ้างนะคะ เพื่อทำให้โรงงานสามารถดำเนินกิจการต่อไปได้ค่ะ
เมื่อเปรียบเทียบยอดการสั่งซื้อในช่วงเวลาเดียวกันของปีที่ผ่านมา พบว่ายอดการสั่งซื้อลดลงกว่า หกแสน บาท ซึ่งหากเป็นอย่างนี้ต่อไป โรงงานอาจจะต้องปิดตัวลงภายในเดือนตุลาคมนี้ เพราะไม่สามารถหาเงินทุนมาหมุนกิจการได้
พอเราต้านกันไม่ไหวตรงนี้เนี่ยนะฮะ เราก็ต้องพึ่งตัวเอง เราพึ่งตัวเองโดยการที่เราเอา เราต้องไปกู้ ยืมเงินหรือว่าไป โอ ดี ขอ โอ ดี วงเงินจากธนาคารเพิ่มมากขึ้น
แต่เนื่องจากปัญหาทางการเมืองส่งผลให้การช่วยเหลือของภาครัฐต้องชะลอตามไปด้วย กลุ่มผู้ประกอบการธุรกิจขนาดเล็กจึงต้องดิ้นรน ช่วยเหลือตนเองด้วยการหาตลาดใหม่ในประเทศเพื่อนบ้าน ทดแทนยอดการสั่งซื้อที่หายไป
เช่นเมื่อวันที่ สิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ทางกลุ่มของสมาคมเนี่ยก็รวมกลุ่มกันประมาณ สี่สิบ ราย แล้วเราก็คิดว่ามันหนีไม่พ้นค่ะ ปี ห้าแปด เนี่ย เอ ซี ที่จะเกิดขึ้น เราไปแล้วเนี่ยเราอยากจะมีพื้นที่ มีพื้นที่และการที่เราลุกเข้าไปเนี่ยสิ่งที่เราจะดูก็คือความต้องการของของ ประเทศเพื่อนบ้านเราของของลูกค้าของเราว่าเขามีความต้องการอย่างไร
ปัจจุบันมีผู้ประกอบธุรกิจขนาดเล็กกว่า หนึ่ง ล้านราย ที่กำลังประสบปัญหา ซึ่งอาจทำให้คนงานต้องถูกเลิกจ้าง ซ้ำเติมภาวะเศรษฐกิจที่เป็นอยู่ นี่จึงเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้พี่น้อยต้องทำงานหนัก เพื่อให้มีเงินเลี้ยงดูครอบครัวต่อไป อนุสรณ์จิรทันตสินถ่ายภาพ ภัทราพรแต้มสุวรรณ ข่าวห้าหน้าหนึ่ง รายงาน